นานๆทีจะได้เห็นคุณหนุ่มกรรชัยโพสต์ภาพลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องมายูภูรดากำเนิดพลอยลงบนอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึง โดยล่าสุดคุณพ่อหนุ่มได้เผยภาพของน้องมายูสองช็อตที่เห็นชัดเจนว่าเธอโตเป็นสาวขึ้นมากพร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความรักว่าลูกสาวที่เคารพยิ่ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพัน และทัศนคติที่ให้เกียรติลูกสาวอย่างแท้จริง ทันทีที่ภาพถูกโพสต์ออกไปก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆ และคนบันเทิงมากมายต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก และความสวยที่เพิ่มขึ้นของน้องมายูอย่างล้นหลามเช่นเหนือกรรชัยมีมายู มายูสวยนะเนี่ย โตเร็วมากกกกค่ะพี่เป็นสาวแล้ววะ คนสวย น่ารัก พี่อยู่สวยมากกก เป็นสาวและสวยด้วยพ่อต้องไว้หนวดละ น้องมายูน่ารักมากเลยค่ะ และอีกมากมาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าน้องมายูเป็นที่รักของทุกคนจริงๆ ที่สำคัญที่สุดคือคอมเมนต์จำนวนมากที่ลงความเห็นว่ายิ่งโตน้องมายูยิ่งสวยเหมือนคุณแม่เมปธิดา หรือเมเฟื่องอารมณ์ โดยเฉพาะโครงหน้าและรอยยิ้มทำให้หลายคนถึงกับบอกว่า แวบแรกนึกว่าคุณเม น้องสวยมากค่ะ ตอนเด็กยังหน้าตาน่ารักน่ารักกลมๆอยู่เลยตอนนี้โตแล้วสวยเหมือนคุณแม่ โตมาสวยแน่นอน และรูปที่สองคุณหนุ่มชัดมากๆค่ะ การเติบโตของน้องมายูในวันนี้ นอกจากจะทำให้แฟนคลับได้เห็นพัฒนาการที่น่าทึ่งแล้ว ยังเป็นเครื่องยืนยันว่า เวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆ จากเด็กน้อยแก้มกลมในวันนั้น ตอนนี้กลายเป็นสาวน้อยแสนสวยที่ฉายแววความงามตั้งแต่ยังเด็ก และเชื่อว่าในอนาคตเราจะได้เห็นความสวยความสามารถของเธออีกมากมายอย่างแน่นอน ซึ่งก็คงทำให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนภูมิใจไม่น้อย